การยื่นอุทธรณ์และการอุทธรณ์คำสั่งไม่รับอุทธรณ์ การอุทธรณ์นะครับก็หมายถึงการยื่นคำคัดค้านคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งของศาลชั้นต้น โดยยื่นคำขอเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้นและในคำร้องนั้นนะครับผู้อุทธรณ์ก็จะต้องอ้างเหตุผลและข้อกฎหมายต่อศาลอุทธรณ์ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งเปลี่ยนแปลงผลคดีที่ศาลชั้นต้นเนี่ยได้พิพากษาไว้แล้ว ในส่วนของผู้มีสิทธิยื่นอุทธรณ์นะครับ 1. ก็จะต้องเป็นคู่ความที่ถูกกระทบสิทธิจากคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งของศาล และ 2 ก็คือบุคคลภายนอกซึ่งบุคคลภายนอกนี้ไม่ใช่คู่ความแต่บุคคลนั้นถูกกระทบสิทธิจากคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งของศาลนะครับ การยื่นอุทธรณ์นะครับก็จะมีวิธีง่ายๆไม่ยากโดยเริ่มจากการทำเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้นและจะต้องกระทำภายหลังจากมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งภายในกำหนด1เดือนนับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นนะครับ ตัวของผู้อุทธรณ์เองเนี่ยก็จะต้องนำเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้ให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตามคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งมาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์ตามมาตรา 229 นะครับ ในกรณีที่ศาลชั้นต้นเนี่ยไม่รับอุทธรณ์ผู้อุทธรณ์เองเนี่ยก็อาจจะอุทธรณ์คำสั่งนั้นไปยังศาลอุทธรณ์ โดยผู้อุทธรณ์จะต้องยื่นคำขอเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้นและนำค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงเนี่ยมาวางศาล และต้องนำเงินมาชำระตามคำพิพากษาหรือว่าหาประกันให้ไว้ต่อศาลภายในกำหนด 15 วันนับแต่วันที่ศาลเนี่ยได้มีคำสั่งตามมาตรา 234 นะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 229 นะครับก็ได้วางหลักไว้ว่าการอุทธรณ์นั้นเนี่ยให้ทำเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้นซึ่งมีคำพิพากษาหรือคำสั่งภายในกำหนด 1 เดือน นับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น และผู้อุทธรณ์เองเนี่ยก็จะต้อง นำเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาล พร้อมกับอุทธรณ์นั้นด้วย และให้ผู้อุทธรณ์เนี่ยยื่นสำเนาต่อศาลเพื่อส่งให้แก่จำเลยอุทธรณ์ จำเลยอุทธรณ์ก็คือฝ่ายที่โจทก์หรือว่าจำเลย ความผิดเดิมซึ่งเป็นฝ่ายที่ไม่ได้อุทธรณ์ความนั้นตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 235 และ 236 นะครับ หลักเกณฑ์ของมาตรา 229 ก็จะมีด้วยกัน 3 ข้อนะครับ 1 ก็คือจะต้องทำเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้น ซึ่งมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งนั้นนะครับ 2 ก็จะต้องยื่นภายในกำหนด 1 เดือน นับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งนั้นนะครับ 3 ผู้อุทธรณ์เองเนี่ยก็จะต้องนำเงินค่าธรรมเนียมที่จะต้องใช้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งมาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์นะครับ ข้อสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าผู้อุทธรณ์เนี่ยไม่นำเงินตามมาตรา 229 เนี่ยมาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์ ศาลก็จะสั่งไม่รับอุทธรณ์ได้ในทันทีเลยนะครับ มาตรา 229 เนี่ยนะครับก็จะกำหนดการอุทธรณ์เนี่ยจะต้องวางเงิน 2 ตัว 1 ก็คือเงินค่าขึ้นศาลตามมาตรา 149 และ 2 ก็คือเงินค่าธรรมเนียมใช้แทนตามมาตรา 161 167 และ 169 นะครับซึ่งเงินทั้งสองจำนวนข้างต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่นำมาวางผลทางกฎหมายก็จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าไม่วางเงินค่าขึ้นศาลตามมาตรา 149 เนี่ยศาลก็จะสั่งให้นำมาวางให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดตามมาตรา 18 วรรค 2 ถ้าเกิดเราไม่วางเนี่ยศาลจะมีอำนาจสั่งไม่รับอุทธรณ์ตามมาตรา 232 ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินค่าธรรมเนียมที่ใช้แทนตามมาตรา 167 มาตรา 229 เนี่ยก็ได้บัญญัติชัดเจนไว้แล้วว่าผู้อุทธรณ์เนี่ยก็จะต้องนำเงินมาวางศาลพร้อมกับคำฟ้องอุทธรณ์ซึ่งหากไม่นำมาวางเนี่ยศาลชั้นต้นชอบที่จะสั่งไม่รับอุทธรณ์ตามมาตรา 232 ได้ทันทีนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของศาลชั้นต้นที่จะต้องสั่งให้ผู้อุทธรณ์เนี่ยต้องปฏิบัติก่อนนะครับ ตัวอย่างการนับวันยื่นอุทธรณ์ ตัวอย่างที่1นะครับเมื่อศาลเนี่ยอ่านคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งในวันที่ 1 เมษายน 2549 นะครับผู้อุทธรณ์เองเนี่ยก็จะต้องยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2549 นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับถ้าศาลอ่านคำพิพากษาหรือว่ามีคำสั่งในวันที่ 30 หรือว่าวันที่ 31 มกราคม 2549 ผู้อุทธรณ์ก็ต้องยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2549 นะครับและถ้าเกิดว่าเดือนกุมภาพันธ์ในปีไหนก็แล้วแต่นะครับมี 29 วันก็จะต้องยื่นในวันที่ 29 เป็นวันสุดท้ายของเดือนนั้นนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับศาลอ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งในวันที่ 31 พฤษภาคม 2549 ก็จะต้องยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2549 นะครับ และ 4 นะครับในกรณีสุดท้ายที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นั้น ตรงกับวันหยุดราชการนะครับ ก็ให้ยื่นได้ในวันเปิดทำงานวันแรกได้อีก1วันนะครับ การอุทธรณ์คำสั่งไม่รับอุทธรณ์ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 234 นะครับก็ได้วางหลักไว้ว่าถ้าศาลชั้นต้นเนี่ยไม่รับอุทธรณ์ผู้อุทธรณ์เนี่ยอาจอุทธรณ์คำสั่งนั้นไปยังศาลอุทธรณ์ได้ โดยยื่นคำขอเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้น และนำค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงมาวางศาลและนำเงินมาชำระตามคำพิพากษา หรือหาประกันมาให้ไว้ต่อศาลภายในกำหนด 15 วัน นับแต่วันที่ศาลได้มีคำสั่งนะครับ คำสั่งไม่รับอุทธรณ์ค่าฤชาธรรมเนียมใช้แทนอำนาจศาลชั้นต้นที่จะสั่งแก้ไขคำสั่งที่ผิดลงนี้นะครับเดิมศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำสั่งรับอุทธรณ์ของจำเลยโดยไม่ชอบเนื่องจากว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้นำเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์มาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์ ต่อมาศาลชั้นต้นเนี่ยจึงเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวและมีคำสั่งให้จำเลยเนี่ยนำเงินค่าธรรมเนียมมาวางศาลภายใน15วันนะครับ คำสั่งของศาลชั้นต้นทั้งสองครั้งจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าการที่ศาลเนี่ยสั่งรับอุทธรณ์ครั้งแรกไม่ชอบเพราะว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้นำธรรมเนียมมาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์ และการที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งนั้นเอง แทนที่ควรจะสั่งใหม่เป็นไม่รับอุทธรณ์แต่ศาลชั้นต้นกลับสั่งให้จำเลยนำเงินค่าธรรมเนียมมาวางไว้ ภายใน15วันเป็นการไม่ชอบเช่นกันนะครับเมื่อ มีการพิจารณาต่อไปจะเห็นได้ว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นในครั้งหลังเนี่ยเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาจำเลยนะครับจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ ดังนั้นนะครับค่าธรรมเนียมใช้แทนนอกจากจะมีค่าทนายแล้วนะครับยังรวมถึงค่าฤชาธรรมเนียมที่คู่ความอีกฝ่ายเนี่ยต้องเสียไปจากการดำเนินคดีในศาลนั้นด้วยนะครับ การที่จำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์โดยนำเพียงค่าทนายความใช้แทนเนี่ยมาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์จึงเป็นการไม่ชอบนะครับศาลชั้นต้นชอบที่จะสั่งไม่รับอุทธรณ์ได้ในทันทีเลยนะครับ หลักเกณฑ์ตามมาตรา 234 นะครับก็จะแบ่งเป็น3หัวข้อด้วยกันนะครับ1ก็คือศาลชั้นต้นเนี่ยไม่รับอุทธรณ์ ไม่ว่าด้วยเหตุใดๆเลยนะครับศาลชั้นต้นไม่รับอุทธรณ์ และ2ผู้อุทธรณ์เนี่ยยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งไม่รับต่อศาลชั้นต้น และ3นะครับนำค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงเนี่ยมาวางศาลและนำเงินมาชำระตามคำพิพากษาหรือ หาประกันมาไว้ต่อศาลภายในกำหนด15 วัน นับแต่วันที่ศาลเนี่ยได้มีคำสั่งไม่รับนะครับ มาตรา 234 นะครับก็มีข้อสังเกตว่า นอกจากจะใช้ในศาลชั้นอุทธรณ์แล้วนะครับ มาตรา 234 นี้เองเนี่ยก็จะนำไปใช้ ใน ศาลฎีกาด้วยนะครับ ตามมาตรา 247 ประกอบกับมาตรา 234 นะครับ สำหรับเงินค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงตามมาตรา 234 กับเงินค่าฤชาธรรมเนียมที่ใช้แทนตามมาตรา 229 นี้นะครับ เป็นเงินจำนวนเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้อุทธรณ์เนี่ยเคยวางไว้ในการยื่นอุทธรณ์ครั้งแรกมาแล้ว และอุทธรณ์ครั้งหลังตามมาตรา 234 เนี่ยก็ไม่ต้องวางอีกนะครับ ผู้อุทธรณ์คงต้องวางเฉพาะแต่เงินที่ชำระตามคำพิพากษาหรือว่าหาประกันมาให้ไว้เท่านั้นนะครับ